สวัสดีค่ะ ช่องแมลงปอ Channel นะคะ วันนี้จะมาแชร์วิธีดื่มชามาลียังไงให้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับคนที่ ไม่ค่อยชอบรสชาติของชามาลีเท่าไหร่นัก ดื่มเพียวๆดื่มยาก เรามีวิธีค่ะ มาดูตัวที่ผสมกับชามาลีนะคะ ก็คือนมเปรี้ยวดัชมิลนะคะ นมเปรี้ยวดัชมิลรสผลไม้ไขมัน 0% ค่ะ จะเป็นรสชาติอะไรก็ได้นะคะ จะเป็นกล่อง จะเป็นแพ็ค จะเป็นขวดได้หมดนะคะ เลือกมาหนึ่งอย่างนะคะ จากนั้นก็ตัดค่ะ ตัดแบบนี้นะคะ ตัดแบบนี้จะเก็บไว้ใช้ได้อีกนะคะ แล้วก็เทนมเปรี้ยวดัชมิลลงไปครึ่งกล่องนะคะ หรือไม่ก็เรากะแก้วไว้ก็ครึ่งแก้วก็ได้ค่ะ เทลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ ชามาลีนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ให้เต็มแก้วค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ช้อนคนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ดื่มตอนตื่นนอนตอนเช้า ก็ดื่มหนึ่งแก้วนะคะ หรือจะดื่มก่อนเข้านอนก็ได้ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ คลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย